แจ้งเตือน 13 จังหวัดฝนตกหนักถึงหนักมากปานกลางครับผม เช้าวันที่ 14 มิถุนายน 65 รวมถึงพยากรณ์อากาศเช้านี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับพยากรณ์อากาศเช้านี้ 14 มิถุนายน 65 จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับมีการแจ้งเตือน 13 จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากปานกลางครับผมได้แก่จังหวัดต่อไปนี้ท่านผู้ชมนะครับภาคเหนือมีจังหวัดเชียงรายพะเยา จังหวัดน่านครับภาคอีสานนะครับมีจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธรครับผมส่วนจังหวัดอื่นๆนั้นยังไม่มีการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับผมส่วนการพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ 14 มิถุนายน 65 เช้านี้จนถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับมีการแจ้งเตือนขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือระวังอันตรายจากฝนตกหนักและลมกระโชกแรงไว้ด้วยครับพยากรณ์อากาศนะครับผู้ชมภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายพะเยาและน่านครับผมอุณหภูมิต่ำสุด 23 สูงสุด 37 องศาเซลเซียสครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือท่านผู้ชมมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด และยโสธรครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24 สูงสุด 37 องศาเซลเซียสครับภาคกลางนะครับมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ครับโดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24 สูงสุด 37 องศาเซลเซียสครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ครับ อุณหภูมิต่ำสุด 26 สูงสุด 37 องศาเซลเซียสครับผม ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ครับโดยเฉพาะจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราดครับ อุณหภูมิต่ำสุด 25 สูงสุด 36 องศาเซลเซียสครับ อ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรครับผม ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ครับ โดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24 สูงสุด 35 องศาเซลเซียสครับภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ครับ โดยเฉพาะจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24 สูงสุด 34 องศาเซลเซียสครับ ทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรครับผม พื้นที่ของภาคฝนตกหรือว่าอย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปนะครับ ท่านผู้ชมครับเช้านี้เป็นวันที่ 14 มิถุนายน 65 ครับผมท่านผู้ชมครับมีแหล่งข่าวว่าวันนี้น้ำมันจะขึ้นนะครับผมทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินนะครับใครที่ผ่านที่ไปที่ปั๊มก็ราคาจะขึ้นหน่อยท่านผู้ชมก็ Save น้ำมันกันด้วย แล้วก็ประหยัดการเดินทางกันด้วยเนาะแต่บางท่านบางคนก็ต้องจำเป็นต้องเดินทางนะครับผมก็สู้ๆกันท่านผู้ชม ช่วงนี้เศรษฐกิจราคาของก็จะแพงหน่อยน้ำมันแพงหน่อยของก็แพงขึ้นนะครับผมสู้ๆกันท่านผู้ชม วันพรุ่งนี้ 15 มิถุนายน 65 เงินผู้สูงอายุนะครับเข้าแล้วนะครับที่บัตรคนจนสำหรับใครที่มีบัตรคนจนแล้วก็เป็นผู้สูงอายุนะครับผมเงินก็จะเข้าที่บัตรคนจนในอัตรา 50 หรือ 100 บาทนะครับเงินนี้กดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับผมโอเคท่านผู้ชมสู้ๆกับวันใหม่วันอังคารที่ 14 มิถุนายน 65 ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ สวัสดีครับ